สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจีนนะคะ หนูมาอัปเดตเสื้อขาวแฟชั่นสวยๆ ให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะ จะเป็นการรวบรวมงานอก สามสิบ บวกค่ะ ทั้งแขนสั้น แขนยาว สวยๆ ทั้งนั้นเลยพี่ๆ คือในคลิปวิดีโอนี้นะ พี่ๆ สามารถใส่ออกงาน ใส่ในวันสบายๆ ได้เลยค่ะ สวยทุกตัวเลย หกสิบเก้า บาทเท่านั้น พี่ๆซื้อหนู สาม ตัว สองร้อยเจ็ด บาท หนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ พี่ๆก็เอาเบอร์ไป add LINE ได้เลยค่ะ หรือหากพี่ๆท่านไหนนะ add LINE ไม่เป็นก็ยกหูโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยนะ จะมีน้องๆทีมงานคอยรับโทรศัพท์อยู่ค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า สวยค่ะตัวนี้อกได้ สามสิบหก นะคะพี่ๆ อกตัวนี้ลงได้ สามสิบหก คอมีการแต่งเป็นสีดำเป็นกระดุมผ่าหน้า แขนนะคะเป็นแขนมีการแต่งขอบแขนด้วย อก สามสิบหก ใส่สวยค่ะ หากระโปรงมาแมทสักตัวคือใส่ออกงานได้เลยนะ เนื้อผ้าก็ดีค่ะพี่ๆ รืดอ่ารีดนะคะ ปืดเดียวคือจบเลยเรียบมาก ตัวต่อไป ตัวนี้อก สามสิบแปด ค่ะพี่ๆ น่ารักมาก แล้วเขามีการแต่งโบด้านหน้านะคะ มีการแต่งโบด้านหน้าสวยเนื้อผ้าดี ผ้าด้านข้างนะคะ จะอ่าขอบแขนของเขานะคะ จะเป็นบางๆกว่าตรงตัวนะคะ จะเป็นเหมือนซีทูค่ะพี่ๆ หนูบอกเลย ใครที่กำลังมองหาชุดที่จะไปสมัครงานตัวเนี้ยใส่ได้นะคะ หรือว่าใส่ไปทำบุญใส่ออกงานเนี่ยเลิศเลยอก สามสิบแปด เป็นไซส์มาตรฐานด้วยนะคะพี่ๆขา อก สามสิบแปด ขาวสะอาดมาก ตัวต่อไป ตัวนี้อกลงได้ถึง สามสิบหก เลยนะคะ เป็นอ่าเชิ้ต แล้วก็แขนยาวค่ะพี่ๆ แล้วเนื้อผ้าเขาจะมีความเงาเงาความเล่นแสงนะคะ อกลงได้ถึง สามสิบหก เลยค่ะ อกตัวนี้ลงได้ถึง สามสิบหก เลยนะ เป็นแขนยาวสุภาพมากค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ เป็นเชิ้ต เป็นเชิ้ตแขนยาวสีขาว ใส่ไปสอบ ใส่ไปทำงาน หรือว่าใส่อยู่บ้านในวันสบายๆ พับแขนสักครึ่งศอกนะคะ คือสวยเลยสุภาพมาก อกได้ สามสิบแปด ค่ะ เนื้อผ้าสวย เนื้อผ้าดีขาวสะอาดมากนะคะ อกลงได้ถึง สามสิบแปด เลยค่ะ ตัวต่อไป เราไปทำงานกันแล้วเนาะพี่ๆ ตัวนี้เราจะต้องไปเที่ยวไปสายคาเฟ่นะคะ เป็นปาดไหล่ค่ะ ตัวนี้เป็นปาดไหล่ลงมานะคะ อกได้ สามสิบแปด ด้านหลังมัดเป็นโบได้ค่ะ อก สามสิบแปด นะคะ ด้านหลังเป็นสม็อกนะคะ เป็นยางยืด แล้วก็มีการผูกเอว ผูกโบที่เอวด้านหลังนะคะ ตรงนี้ สวยมาก อกลงได้ถึง สามสิบแปด เลยนะคะ สาวๆที่เป็นสายน่ารักสายหวานชอบแต่งตัวนะคะ ตัวนี้ห้ามพลาดเลย ตัวต่อไป เน้นเป็นเสื้อคลุมนะคะ ใส่เป็นสายเดี่ยวหรือเกาะอกด้านใน พี่ๆใส่ตัวนี้คลุมตัวเดียวคือแบบสวยมาก อกได้ สามสิบหก นะคะ เป็น ซี ทู บางๆ อก สามสิบหก ค่ะ ตัวต่อไป ว้าว ตัวนี้สวย ตัวนี้อกได้ สามสิบแปด นะคะ เป็นเสื้อ อ่า ตัวเนี้ยถ้าจะชาจะบอกว่าวัยกลางคนได้ไหม เพราะแม่หนูชอบใส่แล้วใครๆอ่ะก็ใส่ตามแม่หนูคือแล้วมันดูแบบมันดูสุภาพนะคะพี่ๆ ตรงเนี้ยจะมีการปักลายกุหลาบเห็นไหม แล้วก็มีกระดุมผ่าหน้าลงมา แล้วเนื้อผ้ามันอ่ะหนูอยากจะบอกว่ามันนิ่มมันดีมากค่ะ มีความเงาเล็กน้อยนะพี่ๆ คือมันยังดูสุภาพไม่ได้ดูเวอร์วังนะคะ อกลงได้ถึง สามสิบแปด เลยค่ะกำลังมองหาเสื้อขาวที่ไว้ใส่ไปทำบุญใส่ออกงานอ่ะ งานที่มันแบบงานบวชงานแต่งเนี้ย ตัวเนี้ยได้เลยค่ะพี่ๆ ตัวต่อไปเป็นเชิ้ตนะคะ เชิ้ตสำหรับผู้หญิง เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมีการแต่งเนี้ย คือมันทำให้เราดูดูผอมนะคะ อกได้ สามสิบหก เลยค่ะ ขาวสะอาดมาก อกลงได้ถึง สามสิบหก เลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้น่ารักค่ะ เป็นสายคาเฟ่ สายอ่า สายตะมุตะมินะคะ อกได้ สามสิบแปด ค่ะพี่ๆ อกตัวนี้ได้ถึง สามสิบแปด เลย อ่า ตรงแขนนะคะ ทำเป็นยางยืดให้ ตรงนี้ปาดลงมาแล้วก็มีโบ คือน่ารักมากค่ะ สำหรับสาวสายหวานๆนะพี่ๆ มาจัดเลยค่ะ ขาวสะอาดมาก อก สามสิบแปด นะ ตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ สามสิบแปด ค่ะพี่ๆ เนื้อผ้าจะมีความเงาเงามันๆนะคะ เหมือนผ้าซาตินค่ะพี่ๆ อกลงได้ สามสิบแปด ตรงนี้มีการปักเลื่อมสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นการแบบตัดสีกันได้แจ่มมาก ถ้าใครที่ชอบความโดดเด่นนะคะ ต้องตัวนี้เลย อกได้ สามสิบแปด ค่ะ น่ารักมากอ่ะพี่ๆ มันก็ดูเด่นไปอีกแบบนะ ใครชอบความโดดเด่นนะคะ เด่นจนแสบตาต้องตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้เน้นความน่ารักนะคะ มีการปักเพชร หนูจะให้ดูชัดๆ เห็นไหมพี่เห็นเพชรบนตัวไหม คือแบบนี้ทั้งตัวนะคะ อกได้ถึง สามสิบแปด เลยค่ะ อก สามสิบแปด สวยมาก ใส่กับกางเกงยีนเข้ารูปนะพี่ๆ อุ้ยน่ารักมากตัวนี้ อกได้ สามสิบแปด นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สามสิบหก ค่ะ ดีไซน์เก๋มากอะพี่ๆ กระดุมตรงนี้นะคะ ถ้าเปิดก็เซ็กซี่ ถ้าปิดก็เซ็กซี่นะพี่ๆนะ อกลงได้ถึง สามสิบหก เลยค่ะ เป็นแขนยาว ตรงแขนมีกระดุมให้นะคะพี่ๆ อกลงได้ถึง สามสิบหก สวย ตัวเนี้ยเหมือนเป็น oversize นะคะ เห็นไหม เนื้อผ้ามันจะคล้ายๆผ้า oversize นะพี่ๆ สวยมาก อก สามสิบหก ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะพี่ๆทรงสวยมากอะพี่ๆดูทรงของเขานะคะจะเป็นคอจะเป็นคอปาดลงมาแล้วก็เป็นกระดุมตรงนี้เป็นกระดุมแต่งนะพี่ๆคือมันมันตัดกันกับสีอะคือมันน่ารักมากเห็นไหมพี่ๆดูดูงาน อกได้สามสิบหกนะคะตัวนี้อกสามสิบหกกระดุมมันจะมีแค่สามเม็ดเขาเน้นความเซ็กซี่แล้วพี่ๆใส่กับกางเกงยีนที่เข้ารูปนะคะหนูบอกเลย อืมแจ่มมากอกสามสิบหกค่ะ เนื้อผ้าแบบขาวสะอาดมากตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะเป็นเชิ้ตกระดุมสีดำนะคะเป็นคอปกแล้วก็เป็นทรงเข้ารูปค่ะพี่ๆคือทรงสวยอยู่แล้วแล้วถ้าสมมุติใครนะคะที่อกลงได้ตามไซส์ที่หนูบอกแล้วมันเข้ารูปนะพี่ๆเอ้ยอกได้สามสิบหกค่ะตัวนี้นะด้านหน้าค่ะด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป อู้พี่ๆแมงกะพรุนหัวกระสุนกำลังมาเลยช่วงนี้ตัวนี้นะคะอกได้สามสิบสี่ค่ะมีความผิวๆเดี๋ยวพี่ๆดูดูหางแมงกะพรุนนะคะเดี๋ยวหนูดูก่อนด้านไหนด้านหน้า ตรงนี้น่าจะเป็นด้านหน้านี่น่าจะเป็นตรงนี้ค่ะด้านหน้าแล้วด้านหลังนะคะพี่ๆก็ผูกไปถ้าสมมุติพี่ๆกลัวไหล่ตกกลัวแขนตกนะคะพี่ๆมัดเข้าไป มัดเข้าไปกว่านี้นิดนึงอกตัวนี้ได้สามสิบสี่นะคะเน้นความน่ารักฟุ้งฟิ้งตัวนี้ใส่กับกางเกงอ่ากางเกงยีนบอยลิซ่าก็น่ารักค่ะพี่ๆอกได้สามสิบสี่ค่ะ สำหรับสาวไซส์ เอ็ม นะคะสวยมากตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะเป็นแขนกุดมีการแต่งคำนะคะแล้วก็มีการเป็นงานปักค่ะพี่ๆเนื้อผ้าดีเนื้อผ้ายืดหน่อยๆนะคะแต่ซักแล้วไม่ย้วยนะพี่ๆนะตัวนี้จะเป็นออกสี สีครีมนิดนึงค่ะมันจะไม่ได้ขาวสุดนะคะอกได้สามสิบแปดค่ะพี่ๆงานด้านหน้าค่ะงานด้านหลังค่ะซื้อไปใส่ในวันที่สบายแต่เราไม่ได้อยากดูแบบโล่งๆจนเกินไปนะพี่เอาตัวนี้ไปได้เลย ตัวต่อไปตัวนี้อกสามสิบแปดค่ะเป็นเสื้อคลุมนะพี่ๆใส่ใส่เดี่ยวด้านในนะคะแล้วผูกตรงนี้แค่นั้นจบเลยอกสามสิบแปดค่ะเป็น ซี ทู สวยๆเลิศๆเลยนะเป็นคอปกค่ะ พี่เห็นชั้นไหมเห็นขนมชั้นตรงแขนเขาไหมดูดิ งานด้านหน้างานด้านหลังค่ะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบสองค่ะพี่ๆเป็นเสื้อคลุมอยากเซ็กซี่พี่ๆใส่ sport bra ก็พอนะคะอกได้สามสิบสองค่ะ ผ้าดีมาก ผ้าตัวนี้มันคล้ายๆผ้าไหมอ่ะ หนูหนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นผ้าอะไรนะ อกได้ สามสิบสอง ค่ะ งานด้านหน้า งานด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นแขนกุดค่ะพี่ๆ อกได้ สามสิบแปด เนื้อผ้าดีดีไซน์เก๋ค่ะ อก สามสิบแปด นะคะ เป็นคอวีนะพี่ๆ คอวีค่ะ ตัวนี้ อยากดูตัวไหนเพิ่มเติมนะ คือพี่ทักหาหนูได้เลยนะคะ แล้วก็บอกว่าพี่อยากดูตัวนี้เพิ่มเติม เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้ชมนะคะ บางทีอาจจะช้านิดนึงนะคะ ถ้าออเดอร์มันชนกันหลายๆออเดอร์ หนูต้องขออภัยเนี่ย อ่า มาณที่นี้ด้วยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ เป็นโชว์ไหล่ เป็นโชว์ไหล่ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม ทรง ทรงเสื้อมันจะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นการโชว์ไหล่ คือใส่แล้วเซ็กซี่แล้วมีความน่ารัก แล้วเขาก็จะมีโบให้ พี่ๆไปผูกเอาเลยอยากได้โบแบบไหน อกได้ สามสิบสี่ ค่ะ เสื้อตัวนี้ไม่ได้ดูโล่งจนเกินไป เพราะมีการแต่งแถบสีดำตัดลงไปนะคะ ออกแนวน่ารักนะพี่ๆนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก สามสิบแปด ค่ะ อก สามสิบแปด นะคะ ดีเทลงานน่ารักมาก เป็นผ้ามันๆเงาๆนะคะ งานด้านหน้างานด้านหลังนะพี่ๆ ด้านหน้ามีโบน่ารักน่ารักให้ด้วย อกได้ถึง สามสิบแปด เลยค่ะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อกได้อ่า ยี่สิบหก ค่ะพี่ๆ อกได้ ยี่สิบหก นะคะ สำหรับลูกหลานนะคะ พี่ๆ ลูกหลานใครนะคะ พี่ๆ ชอบแต่งตัวแนวนี้ให้เขานะ พี่ๆ มาเอฟไปให้เขานะคะ อก ยี่สิบหก ค่ะ เป็นสีครีมนะ ตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้เซ็กซี่เวอร์ อกได้ สามสิบแปด ค่ะ พี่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 ใส่แค่ใส่เดี่ยวด้านในนะ หรือไม่ก็ sport bra พอนะคะ อก สามสิบแปด ค่ะ งานแบบ งานทะลุหน้าทะลุหลังอ่ะพี่พี่อก สามสิบแปด ค่ะ ตัวนี้ อ่า งานประมาณนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก สามสิบ ค่ะ มีสม็อกหลังให้นะคะ อก สามสิบ เน้นใส่ไปคาเฟ่นะ เน้นใส่เอ่อ ไป ไปงานเขาเรียกว่าอะไรนะ งานแต่งเพื่อนละกัน ถ้าหนูพูดอย่างนี้นะ อก สามสิบ ค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก ใครที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้วก็ใส่อยู่บ้านได้เลย แต่ใครที่แบบไม่ได้แต่งตัวจัดๆนะคะ หรือว่าเน้นใส่ออกงานเฉยๆเนี่ยก็ใส่ไปคาเฟ่ก็พอ ตัวนี้อก สามสิบแปด ค่ะ สุภาพมาก เป็นคอบัวนะคะ แล้วแขนของเขานะ มันเป็นอ่ายางยืดให้นะคะ อกได้ สามสิบแปด พี่ๆ ใส่กับกระโปรงคือสุภาพมาก ใครกำลังมองหาเสื้อผ้าที่ใส่ไปสอบแบบสุภาพสุภาพนะคะ พี่ๆมา เอฟ ไปได้เลยนะ ตัวนี้เป็นแขนกุดสวยมาก หนูบอกเลยสวย แล้วพี่ไปใส่กับกางเกงทรงปล่อยสีขาวนะคะ ออก อ่าพี่ไปใส่กางเกงทรงปล่อยสีขาวแค่นี้พอ แค่นี้พี่ชนะเลิศแล้ว อก สามสิบสี่ ค่ะ ตัวนี้เป็นแขนกุด อก สามสิบสี่ กระดุมผ่าหน้านะ สวยมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสามสิบแปดค่ะ อกสามสิบแปดมีการปักอ่า พี่ๆดูงาน ดูงานแค่หกสิบเก้าบาทนะคะ มีงานปักหนึ่ง หนึ่งที่ งานปักสองที่ คือมันปักแล้วมันก็ใส่เม็ดไข่มุกให้ด้วยอ่ะ อกได้สามสิบแปดค่ะ แมทชุดเอาเองนะคะ ถ้าในวัยกลางคนหน่อยก็ไปใส่กับพวกผ้าซิ่นอ่ะ แล้วไปวัดได้เลยนะ ไปวัดทำบุญวันกฐินอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆ จัดเลย อกสามสิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะ เป็นเสื้อใส่อยู่บ้านแล้วกัน แต่เนื้อผ้าดีนะคะ เนื้อผ้าดีมาก อกสามสิบ พับนึงนะคะ อกสามสิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกสามสิบสี่นะ งานด้านหน้างานด้านหลังค่ะ โอเค ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ ทรงเสื้อประมาณนี้นะคะ เป็นอ่าตัว วี ลงมาเนาะ แล้วก็เป็นกระดุมผ่าค่ะ น่ารักมากพี่ๆ งานด้านหน้างานด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้น่ารักอกสามสิบแปดค่ะ น่ารักมาก อกได้ถึงสามสิบแปดนะคะ สำหรับสาว มีความเซ็กซี่ในตัวเล็กน้อย ออกแนวน่ารักนิดนึง พี่ๆเห็นไหม เขาจะมีปักลูกไม้ให้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตะข่ายนะคะ ปักลูกไม้มีตะข่าย พี่ๆดูงาน ใส่ในวันสบายก็สวย ใส่ออกงานก็เลิศนะคะ อกสามสิบแปดค่ะ ตัวต่อไป มันเหมือนชุดสุภาพนะพี่ๆ แต่มันคือเซ็กซี่มากนะตัวเนี้ย ตัวนี้อกได้สามสิบสี่ค่ะ ทะลุหน้าทะลุหลังไปเลยพี่ อกสามสิบสี่ มีกระเป๋าแต่งด้านหน้านะคะ เน้นความเซ็กซี่ พี่ๆมาจัดเลยค่ะ น่ารักมาก อกได้สามสิบสี่นะคะ งานด้านหน้างานด้านหลังเห็นไหม มันก็เป็นเสื้อเชิ้ตอะเสื้อเชิ้ตแขนสั้นธรรมดานะคะ ธรรมดาจริงๆพี่ๆดู <laughs> งานด้านหน้างานด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ อกสามสิบแปด คุมก้น สาวสะโพกผายตอบโจทย์มากๆนะคะ อกสามสิบแปด แขนเป็นแขน แขนสามส่วน แขนสี่ส่วนค่ะ งานสวยมากพี่ๆ กระเป๋าเป็นกระเป๋าแต่ง เป็นกระเป๋าแต่งที่ใช้งานได้จริงเล็กน้อยนะพี่ๆ มันลงได้เล็กน้อย มันเป็นทรงกระเป๋าค่ะ มันลงได้ช่องเล็กๆ แต่มันสวย อกได้สามสิบแปดค่ะ งานด้านหน้า งานด้านหลัง ตัวต่อไป ตัวนี้อกสามสิบสี่ค่ะพี่ๆ เดี๋ยวหนูให้ดูงานใกล้ๆ งานใกล้ๆเป็นผ้าพิ้วๆปล่อยๆนะ แล้วเนื้อผ้าของเขาอ่ะ มีการปักดาวลงไปอ่ะ พี่ๆเอ้ย อกได้สามสิบสี่ค่ะ เป็นคอบัวกระดุมผ่าหน้านะคะ ด้านหน้ามีชั้น มีชั้นของเสื้อผ้าให้ด้วย หนึ่ง สอง สาม ใส่แบบพิ้วๆนะคะ เห็นไหม ใครแต่งตัวเป็นใครแมทเสื้อผ้าได้นะ ในคลิปวิดีโอนี้น่ะได้ทุกตัวเลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สามสิบสอง ค่ะ อกของเขาได้ถึง สามสิบสอง เลยนะคะ เป็นเสื้อคลุม ซี ทู ค่ะ น่ารักมาก ใส่ชายทะเลนะคะ อก สามสิบสอง ค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ สามสิบแปด ค่ะพี่ๆ เป็นแขนกุด อก สามสิบแปด เป็นแขนกุด เป็นขนมชั้นนะคะ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม พี่ๆดูงานนะ เห็นไหม งานน่ารักค่ะตัวนี้ อก สามสิบแปด นะ ใครชอบเสื้อผ้าประมาณนี้นะคะ พี่ๆมาเอฟได้เลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้คล้ายๆเสื้อยืดใส่ในวันสบายๆ อก สามสิบแปด ค่ะ เนื้อผ้าของเขามันคล้ายๆผ้าลินิน แต่หนูแค่บอกว่าคล้ายนะ หนูไม่ได้บอกว่ามันใช่ เพราะหนูเคยไปเลือกผ้าลินินอยู่ มันเนื้อผ้าคล้ายๆกันค่ะ อกได้ สามสิบแปด นะคะ ลายสกรีนด้านหน้าก็แจ่มจึ้งเวอร์มาก ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สามสิบแปด ค่ะ อกได้ สามสิบแปด เป็นผ้าปล่อยๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ขอแผ่นี่ด้านหลังด้านหน้านะคะ อ่า ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ free free size เป็น เป็นอก free size เลยนะคะ ก็ได้ประมาณตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ เลยนะคะ อก free size มีหมวกให้ น่ารักมากพี่พี่ มันเป็นผ้านิ่มๆนะคะ มีกระเป๋าแต่งสองข้างใช้งานได้จริง ด้านล่างของเขาก็จะมีเชือกพี่ๆดึงเลย อยากให้เขารูปขนาดไหนก็จัดเอาเลยนะคะ งานด้านหน้างานด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สามสิบสี่ ค่ะพี่ๆ เป็นสีขาวนะ แล้วก็มีการแต่ง มีการแต่งขอบเอวค่ะ มีการแต่งขอบเอวนะคะ เป็นผ้าแบบผิวๆ พี่ๆดูงาน แล้วตัวเนี้ยมันคุมก้นด้วย สาวๆสะโพกผาอย่างที่เคยบอกต้องการหาอ่าเสื้อที่มันคุมก้นหน่อยนะคะ ก็มาจัดตัวนี้ได้เลยนะ พี่ๆดูงาน อกได้ สามสิบสี่ ค่ะ อกได้ สามสิบสี่ นะคะ ตัวนี้พี่ๆ เป็นชุดแบบอกได้ สามสิบแปด นะคะ ตัวนี้เป็นเดรสค่ะ อกได้ สามสิบแปด แล้วเขาเป็นเดรสนะ อ่า ทั้งตัวนะคะจะมีการประดับ ประดับให้ ประดับเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเพชรแล้วกัน หนูเรียกเป็นเพชรแล้วกัน ก็น่ารักดีนะคะ อกได้ สามสิบแปด ค่ะ ใส่ไปคาเฟ่ ใส่อยู่บ้าน ใส่ไปเลย ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นเชิ้ตแขนสั้นนะคะ อกได้ สามสิบสี่ ค่ะ เป็นเชิ้ตแขนสั้นอกลงได้ถึง สามสิบสี่ นะ มีกระเป๋าแต่งที่มีงานปักอยู่ตรงกระเป๋านะคะ งานด้านหน้างานด้านหลังค่ะ อันนี้เป็นผ้าเฉยนี่งานด้านหน้างานด้านหลังขาวสะอาดใหม่มาก อก สามสิบสี่ ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อก สามสิบแปด ค่ะพี่ๆ หนูแนะนำเลยตัวเนี้ยใครใส่ได้นะคะ มารับไปได้เลย อก สามสิบแปด ค่ะ มันเป็นเสื้อที่ธรรมดาแต่มันดู มันดูฮารุฮารานะพี่ๆพี่ แบบใครอะใส่เสื้อขาวแล้วเป็นคนผิวขาวหรือผิวประมาณแบบ อ่าขาวๆเหลืองๆหน่อยนะ หนูบอกเลยใส่เสื้อขาวแล้วมันดูขึ้นมันดูสะอาด แล้วยิ่งตัวนี้นะคะ เป็นคอปก แล้วก็มีกระเป๋าแต่งให้เนื้อผ้ามันประมาณเนี้ยพี่ๆ มันยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะคะ อก สามสิบแปด เนื้อผ้าดีมากค่ะ ตัวนี้ มีกระเป๋าที่ใช้งานได้จริง แล้วกระเป๋าของเขาเป็นแต่งให้ด้วย น่ารัก ตัวนี้ตัวสุดท้ายใช่ไหมคะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายเป็นอ่าอก สามสิบสอง แขนกุดค่ะ น่ารักมาก พี่ๆดูงานด้านหน้านะคะ เห็นไหมมันจะเป็นตะข่าย แล้วก็มีการแต่งชายลงมา อก สามสิบสอง สำหรับสาวไซส์ เอส ถ้าใส่ก็คุมก้นนะคะ ตัวนี้ อก สามสิบสอง งานด้านหน้า งานด้านหลังค่ะ พี่ๆดูเป็นกระดุมนะ คือเราแกะกระดุม แกะสักเท่านี้ก็พอ แล้วพี่ๆก็ใส่เอานะคะ อก สามสิบสอง ค่ะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูก็อัปเดตจนครบแล้ว คือพี่ๆชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆก็ทักหาหนูได้เลย แล้วหนูก็จะทำการถ่ายภาพยืนยันออเดอร์ให้คุณพี่นะคะ ตัวละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณค่ะ